ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหลักเขต สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ขอนำเสนอข้อมูลการประเมินการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพประจำตำบล ตามหลักเกณฑ์ตัวชี้วัดศกร.ตำบลต้นแบบ 5 ดีพรีเมียม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหลักเขต ตั้งอยู่ที่บ้านเขตสามัคคี หมู่ที่ 8 ตำบลหลักเขต อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ มีบุคลากรในการขับเคลื่อนงานตามภารกิจดังนี้ 1. นางประพิมพ์ นพวงศ์ ณ อยุธยา ครูคศ2 2. นายเฉลิมชัย เสารีรัมย์ ครูกศน.ตำบล 3. นางสาวไขแสง ซอกรำ ครูกศน.ตำบล ภายใต้การบริหารงานของนายวัชรินทร์ เขียวอ่อน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหลักเขต ได้นำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อขับเคลื่อนงานสู่การประเมินห้องเรียนคุณภาพประจำตำบล ตามหลักเกณฑ์ตัวชี้วัดศกร.ตำบลต้นแบบ 5 ดีพรีเมียม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ดังนี้ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูได้มีการพัฒนาด้านวิชาการ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูล DMIS ศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาและความต้องการ ความจำเป็นที่เกี่ยวข้อง โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศจากภาคีเครือข่าย เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการและมีข้อมูลครบถ้วน มีการสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดวิธีเรียนให้เหมาะสมกับนักศึกษา และได้จัดทำบัญชีลงเวลาของผู้เรียน แผนการจัดการเรียนรู้รายภาค แผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ พร้อมทั้งบันทึกหลังการสอน จัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม และแจ้งให้นักศึกษาทราบผ่านช่องทางไลน์กลุ่มและแฟนเพจสกร.ตำบล การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ และนักศึกษาที่ลงทะเบียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนทั้งสิ้น 90 คน แยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน 4 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 35 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 51 คน ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด โดยได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน 200 ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 นักศึกษาร้อยละ 89 มี Username และ Password ในการเข้าใช้สื่อการเรียนจากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ผ่านเว็บไซต์ www.etvthai.tv หรือสื่อออนไลน์อื่น ๆ มีนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 คิดเป็นร้อยละ 86.65 และนักศึกษาที่คาดว่าจะจบทั้งสิ้นจำนวน 6 คน แยกเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 1 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 5 คน เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ NNET คิดเป็นร้อยละ 100 ครูได้ช่วยเหลือผู้เรียนด้วยการจัดทำแผนการเยี่ยมบ้านนักศึกษา เพื่อติดตามการขาดเรียนขาดสอบ และให้นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับหน่วยงานอื่น ที่ประสานขอความร่วมมือมากับหน่วยงานต้นสังกัด การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหลักเขต ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจจำนวน 6 ชั่วโมง หลักสูตรการทำถั่วทอดสมุนไพรจำนวน 8 กลุ่ม รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพจำนวน 40 ชั่วโมง หลักสูตรช่างไฟฟ้าภายในอาคารจำนวน 1 กลุ่ม ส่งผลให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเกิดทักษะด้านอาชีพ และเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อป้องกันมลพิษทางอากาศ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลการจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหลักเขต ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บริการส่งเสริมการอ่านสำหรับบ้านหนังสือชุมชน อาทิ กิจกรรมปันรักแก่นักอ่าน กิจกรรมส่งเสริมความรู้สู่อาชีพ กิจกรรมภาษาพารู้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด นำหนังสือธรรมะไปบริการการอ่าน แจกแผ่นพับการทำยาหม่องสมุนไพรพร้อมมอบยาดมสมุนไพร และมีการจัดทำรายงานผลการจัดกิจกรรมเสนอต่อผู้บริหารทราบ งานตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหลักเขต มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพค้าขาย โครงการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ด้านดิจิทัลด้วยแพลตฟอร์ม ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ครูกศน.ตำบลหลักเขต ได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีวินัย มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ รักและศรัทธาในวิชาชีพ พัฒนาตนเองอยู่เสมอ และมีคุณธรรมจริยธรรม มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สามารถเข้าถึงความต้องการของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและชัดเจน ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check-in ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหลักเขต มีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งภายนอกและภายในอย่างสม่ำเสมอ มีสภาพอาคารที่เป็นเอกเทศ มีความเหมาะสม มั่นคง แข็งแรงและปลอดภัย จัดห้องเรียนให้มีบรรยากาศน่าเรียน มีจุดเช็คอินและจัดสภาพแวดล้อมที่มีความดึงดูดเอื้อต่อการเรียนรู้ มีสื่อการเรียนการสอนและสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาและผู้รับบริการ ด้านที่ 3 คุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหลักเขต มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น มีแผนปฏิบัติการ มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ มีการรายงานผลการดำเนินงาน และเผยแพร่ผลการดำเนินงาน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ และบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการออกแบบการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการและสภาพของชุมชน ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหลักเขต ได้รับการยอมรับจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี โดยมีครูกศน.ตำบลเป็นผู้ร่วมขับเคลื่อนงาน อาทิเช่น ด้านการศึกษา ด้านสุขภาพ ด้านศาสนา ด้านการปกครอง โดยมีภาคีเครือข่ายในระดับตำบลที่ร่วมขับเคลื่อนและวางแผนในการจัดกิจกรรมในชุมชน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย มีภาคีเครือข่ายผู้นำชุมชนที่ร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีครับ ผมนายบุญชอบ ปารุพลครับกำนันตำบลหลักเขตนะครับ กับผมก็เป็นเครือข่าย ก็สกรตำบลหลักเขตครับเป็นคณะกรรมการสกรตำบลหลักเขตครับ ในส่วนสกรตำบลหลักเขตครับเราก็ได้ร่วมกันทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการวางแผนกิจกรรมนะครับ ในการร่วมกันทำงานและก็จะในด้านการจัดการศึกษานะครับ ด้านอาชีพครับ ด้านการปกครอง เช่น ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลนะครับ การประเมินผู้ใหญ่บ้านก็ได้ทำร่วมกันครับ และก็ยังมีโอกาสเข้าร่วมอบรมครับ โครงการดิจิทัลกับทางสกรตำบลหลักเขตครับขอบคุณครับ
ครับ ผม ขอแนะนำตนเองนะครับผมนายพรหมเศรษฐ์โคกรำนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านเขตสามคีหมู่ที่ 8ตำบลหลักเขตอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ กระผมได้เป็นภาคีเครือข่ายกสรตำบลหลักเขต เป็นคณะกรรมการกสรตำบลหลักเขตในส่วนของกสรตำบลหลักเขต เราก็ได้มีการทำงานร่วมกัน ในเรื่องของการ วางแผน งานต่างๆของคณะกรรมการไม่ว่าจะเป็นด้าน การศึกษาด้านการปกครองเช่นศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลการ เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน และผมยังได้มีโอกาสเข้าร่วม อบรมดิจิทัล ร่วมกับทางกสรตำบลหลักเขตด้วยครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ กับผมนายจำรัดวารรำเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7ตำบลหลักเขตครับ กับผมเองก็เป็นเครือข่ายของสกรนะครับตำบลหลักเขต เป็นคณะกรรมการของสกรตำบลหลักเขตด้วยครับในส่วนของสกรตำบลหลักเขต เราก็ได้มีการ ทำงานร่วมกันในเรื่องของการวางแผน หรือการทำกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาด้านการอาชีพนะครับ ด้านการปกครองเช่นศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยนะครับด้านอาชีพ ศูนย์ส่งเสริมการเลือกตั้งประจำ เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับและยังได้เป็น ตัวแทนเข้าอบรมดิจิทัลกับทางสกรตำบลหลักเขตด้วยครับ ขอบคุณครับและผมยังมีโอกาสได้เข้าร่วมกับภาษาอังกฤษ ดิจิทัลกับทางสกร เขตหลักเขตด้วยครับสวัสดีครับ ได้นะ
ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหลักเขต ได้ดำเนินการจัดทำนวัตกรรม อ่านได้อ่านคล่องด้วยดินสอมหัศจรรย์ เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของนักศึกษาสกลตำบลหลักเขตให้ดีขึ้น โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม ระดับประถมศึกษาจำนวน 2 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 10 คน ผลการดำเนินงานมีดังนี้ จากการสังเกตนักศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน 2 คน เดิมนักศึกษาทั้งสองคนอ่านได้แต่ต้องใช้เวลานานในการสะกดคำ และนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 10 คน เดิมนักศึกษาสามารถอ่านได้แต่ยังมีการออกเสียงวรรณยุกต์ไม่ถูกต้อง และอ่านได้ไม่คล่องเท่าที่ควร หลังจากมีการนำนวัตกรรมอ่านได้อ่านคล่องด้วยดินสอมหัศจรรย์มาใช้ ผลปรากฏว่านักศึกษามีความสามารถด้านการอ่านในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 100 ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหลักเขต ได้ปฏิบัติตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในการขับเคลื่อนงาน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ รักและศรัทธาในวิชาชีพ พัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีทักษะและเทคนิคในการจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุม และเข้าถึงความต้องการของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและชัดเจน ภายใต้แนวทางการทำงาน เรียนดีมีความสุข ขอจบการนำเสนอข้อมูลการประเมินการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพประจำตำบล ตามหลักเกณฑ์ตัวชี้วัด สกร.ตำบลต้นแบบ 5 ดีพรีเมียม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ